สวัสดีค่ะ วันนี้น้องเนยจะมากินโจ๊ก ใช่ไหม น้องเนยจะมากินโจ๊ก เนาะ หนูจะมากินโจ๊กแล้วนะ หนูไม่ได้กินนมแล้ว หนูกินโจ๊กสลับกับกินนมแล้วเนาะ อืม ไหนทุจ้าก่อนเร็ว ทุจ้าก่อน ทุจ้า อ่า ทุจ้าเร็ว เร็ว ทุจ้า อืม อ่า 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 โอ้คนหิวเบิงเบิงพี่น้องเอ้ย อ่ะ อ่ะ อ้ำ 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 อร่อยไหม อร่อยไหม เคี้ยวมั่งดิ ติดนิสัยกลืนอย่างเดียว อ่ะ อ้ำ อืม ร้อนไหม อ้ำ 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 อืม กินเยอะๆนะ รู้ไหม อืม กินให้เบิดถ้วยเด้ กินให้เบิดถ้วยเด้ อ่ะ อ้ำ อ้ำ อ้ำอีก อ้ำอีก อ้ำ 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 อ้ำเนี่ย เนย เนย อ้ำเนี่ย อ้ำ โอ้ยเนาะ อ้ำไหม อ้ำไหม เออ อ้ำไหม อืม แซ่บปะ อืม อ้ำไหม อ้ำไหมเนี่ย เอ้า อ้ำคำใหญ่ๆเนาะ อืมอืม อ่ะ อ้ำ โอ้ยเนาะ อ้าก็อ้าบ่ใหญ่ เออ คันอ้าคำใหญ่ๆมันก็สิได้กินเต็มคำอยู่ อยู่ซื่อๆเนี่ยติล่ะ เอ้า อ่ะ เอ้ย กินจั่งใดเด้อ เอ้า เนยกินจั่งใดวะ โอ้ย ก็อยู่ซื่อๆเนี่ยถอน มันป้อนบ่ได้เด้แนวนี้ เอาไหม เก่งเก่งเก่ง อ้ำอ้ำ อ้ำ เออจั่งซั้นได้แหมเนาะ อย่าดิ้นหลายเนาะ อ้าว อ่ะอ้ำ อ้ำอีก กินได้สามคำแล้วเฮ็ดจั่งซั้นอีกแหละ อ้าว เออจั่งซั้นได้แหมตบมือด้วย ตบมือไม่ได้เดี๋ยวล้มใช่ไหม กินให้หลายเด้ กินให้หลายเด้อ้าวอ้ำ อ้ำ เออจั่งซั้นได้แหมเนาะ อ้อ มันต้องจั่งซั้นได้แหมจั่งคนเก่งเอาอีก เอาเอาอีกเอา เอาเอาอีก เอาอีก เอา กินอีกอ้ำ อ้ำอ้ำอ้ำ อ้ำเออจั่งซั้นได้แหม หึ เอาอ้ำ อ้ำอีกอ้ำอีกอ้ำอีก อ้ำอู้ยแทงคออีกแล้วล่ะ อืม อ้าให้มันดีๆแหน่ อันนี้ก็แหลวโพดเนาะ อ่ะ อืมอ้ำ เออจั่งซั้นแหน่เนาะ เอออ้าขึ้นเนี่ยมันจั่งได้กิน เอาอ้าอีกอ้ำอีก อ้ำอีก อ้ำอีก อ้ำโอ้ยเนาะ อืมๆๆ อ้าวอ้ำอีกละอ้าวอ้ำอีก อ้ำวู้ตบมือด้วย โอ้ตบมือด้วยเก่ง ตบมือด้วยอ้าวอ้ำอีกอ้ำอีก อ้ำอีก โอ้ แม่ได้เฮ็ดคลิปเลี้ยวคักๆบาดนี้ แม่สิมาหลอยเอาคลิปพ่อแล้วเด้บาดนี้ อืมอ้าวอ้ำ อ้ำอ้ำ อ้ำ อ้ำ อ้ำอีกอ้ำอีก อ่ะอ้ำอีกอ้ำอ้ำเออยังเป่ายังเป่าเอาอ้ำอ้ำก่อนเออเก่งเก่งโอ้ยอยู่ซื่อๆในถอนเนาะอ้ำอีกอ้ำอีกอ้ำอีกอ้ำโอ้ยตบมือด้วยคันเก่งเนี่ยตบมือนำอ้าวอ้ำอีกโอ้โอ้เก่งแท้วะกินเบิดถ้วยนี่เก่งเลยเนี่ยเนาะเอาอ้ำอีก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 อืมอย่าอ้ำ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 โอ้ตบมือหน่อยติล่ะแม่ตบมือหน่อยติอ่ะตบมือหน่อยอ้าวอ้ำอีกอ้ำอืมอ้ำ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 อย่าหันหนีติล่ะบ่ทันเบิดอยู่กินหยังหน่อยแท้เอาเอาอีกอ้ำอีกอ้ำอีกอ้ำอีกบ่ปัดอ้ำอีกอ้ำอ้ำเก่งเนาะคนเก่งเด้นี่น่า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 อ้ำอีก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 อ้ำบ่อ่ะอ่ะอ่ะอ้ำเองอ้ำอ้ำเออจังซั่นแหละเนาะหึเออเออเอาอีกเอออืมอ่ะเอาอีกอ้ำอีกอืมอย่าเพิ่งหันหนีติล่ะหันมาเอิ้นนกพุ่นเร็วเอิ้นนกเห็นบ่เห็นบ่เออเนยอ่ะอ้ำอ้ำอีกอ่ะอ้ำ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 เออโหนกนกป๊าดติโนนกพูดพูดเนาะเอิ้นเร็วนกนกว่าจั่งซี้เอ้ากินอีกเนยเนยเนยอย่าหันหนีติล่ะเร็วเขาบ่ทันเบิดอยู่เอ้าอ้ำหันมาอีกเออเอาเอออย่าประชดเออเอามาเอาเออเอาเอาเอาโอ้ยเหียจ่อยเนาะเอาอีกเอาอีกเอาเอาอีกเอาอีกอย่าเฮ็ดแนวนั้นติล่ะเอาอีกเออหันแล้วอืมอืม เอาอีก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 ครับเอาอีกอีกเออหันแล้วอืมอืมเอาอีกเอาอีกเอาอีกเร็วเร็วเบิ่งนกบ่เอิ้นนกติล่ะเอาอีกเนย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 อ่ะเอาอีกกินอีกหันมาเรียกนกด้วยอ่ะเร็วหันมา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 สิตีคนเด้นี่หันมาเออเออตีเด้กินน้อยเดียวนึงเอออย่าเพิ่งยิ้มติล่ะมันบ่อนเบิดอยู่เอ้าอ้ำก่อนนั่นบ่อย่าเอื้อมติล่ะเอากินก่อนอะเร็วอ่ะอ้ำเออบ่ได้บังคับเด้หนูกินน้อยเดียวนึงเอออืมกินน้อยเดียวนึงเนาะสิอิ่มบ่ได้เด้อ่ะเอาอีกอ่ะเอาอีกอ้ำอ้ำอ้ำเนยเอาโอ้ยเนาะเอาเอาอีกเอาอืมอืมถึกเสือแล้วบัดนี้ไหนเสือหนูอ่ะอ๋ออืมเนยเนยอ้ำเนยเนยเอาอ้ำอีกบ่ต้องถอนหายใจอ้ำอ้ำเลยอ้ำอืมถือมืออีกแล้วเอามันเปื่อยเหลวโพดเนาะล่ะเนาะเอาอ้ำอ้ำเอาอย่าเฮ็ดจั่งซั้นติล่ะอย่าประชดติอ้ำนั่นแหล้วหันมาอีกเอาอ้ำอีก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 อ่ะอ้ำอีกอ้ำอีกอ่ะอ้ำเออ อ้ำอีก โอ้เก่งอ่ะ อ้ำอีกละอ้ำอีก เอออ่ะอ่ะกะหนูอย่าเฮ็ดคองงักๆติล่ะอ่ะ เออนั่นแล้ว แซ่บบ่เอาอีกเอาอีก เออนั่นแล้วต้องกินแนวนั้นบ่แม่นกินข้าวก๊อกๆแก๊กๆแนวนี้เนาะ ตบมือนำนี่ติล่ะ เอาอีก เนย เนย เอาอีก อืม เอา เออเออโอ้ยอย่าเฮ็ดหน้าจั่งซี้อืม คือเก่งแต่วะ ผู้สาวนี่คือเก่งแต่วะ อ่า ผู้สาวเก่งแต่ว่าเอาอีกละ เอาอีก เนย เอาอีก เนย เออ เออ อืมก็กินตัวมันยังอิ่ม
ปิดแล้ว
ฮะ
ปิดนะ
ไม่ต้องปิดหรอกไม่ต้องปิด
สิบสามแล้วนะ
ฮะ
สิบสามแล้ว
เออเอาไปยี่สิบสามสิบก็ไม่ว่าหรอก
เอาไม่เอาเยอะจัง
เออเอาเยอะๆเลย เพิ่นยังสิได้เบิ่งโดนๆ อ้าว อ้ำ โอ้ยให้ผิดท่าเพิ่นเอ้ย เนาะบ่เข้าปากเลยล่ะเนาะ อ่ะอันนี้เอาละเนยอ้ำอีก อ้ำอีก เป็นหยังบ่พอใจบ่
ก็อิ่มแล้ว
อิ่มจั่งใด
เราบังคับเขาไงก็เลยไม่พอใจ
เหรอ จะดูคนไม่พอใจเป็นยังไง ยังไม่อิ่มหรอก ยังไม่หมดเลย
ไม่ถูกปาก
เนยเนยอ้าวอ้ำอีก โดนตีเด้ถ้ากินไม่อิ่ม ตีเบ๊ะเบ๊ะอ่ะนี่อ้ำ อ้ำเนย เนย เนยอ่ะ อ้ำ อ้ำ เออหันแล้วเนาะ เอาอีกละอ้ำอีกเนยอ้ำอีก เนย นกเยอะเนาะนนหู เห็นเสียงนกได้ยินเสียงนกเรียกนกเลยนนโอ้นกเนาะ นกเต็มเลยนั่น เรียกนกเลย อ้ำอ้ำอีกอ่ะอ้ำอีกอ้ำอ้ำ อ้ำอีกอ่ะอ้ำอ้ำ เออเออ เออ กิ่ง จังสันแม่มันยังสิอิ่มเอาอีกละเนย เนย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 โอ้นกเยอะเลย นกบินเยอะเลยเนาะ เนย เนย อ่ะ แม่นหยังอะเออบ่ได้บังคับเดะหนูกินให้มันเบิดตามที่ใส่ให้เนี่ยอ่ะอ้ำอีกเออนั่นแหล้วเนยมาอีกเร็วอ้าวมาค่ะมาอ้ำอีกอ่ะเออเออเออจะหมดแล้วอ่ะอีกคำหนึ่งก็ได้อีกคำหนึ่งจ้าอีกคำหนึ่งคำหนึ่งคำหนึ่งอ่ะคำหนึ่งคำหนึ่งโอเคเออโอเคเก่งเก่งเก่งพอแล้วเนาะอ่ะอ่ะพอแล้วอ่ะอ่ะเอามาให้กินแล้วอ่ะโอเคโอเคพอแล้วเออเออบ่บังคับแล้วอ่ะเช็ดปากอืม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 โอเคบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายก่อนบ่ให้กินแล้วบ๊ายบาย